อะไรวะใส่นี่สามอัน ตังรัวเลยอ่ะ
ไม่ต้องสนแล้วพี่จังหวะนี้สุ่มตัว
ก็สุ่มอยู่เนี่ย
ขายหมดเลยพี่
เลกด้านสามดาว เวโก้สามดาว ไอ้ใส่ที่คู่สามเงินขึ้นรัวด้วย
ยืนไม่ทัน
ตอนนี้มาตายแล้ว
สามดาวสามตัวแล้ว
เหี้ยโคตรโกงเลย
มึงดูเลยกูมึงดูกูซื้อเลือดแซกเลย
เอาแต่สามดาวลง
เออหายหยุดไอ้นั่นสักทีเดี๋ยวลองใส่ใหม่ดิ
ไม่สุ่มเหรอพี่ตังค์มีเท่าไหร่วะ
มันสั่งไม่สุ่มไม่ได้แล้วเนี่ยอ๋อจะให้จริงด้วย
เนี่ย มันเป็นสูตรว่ะจดว่ะกูจดว่ะ
คนมา
ไม่เอา
โอ้โหโอ้โหไม่ใช่หรอก ไม่จะหาเลย
ดูเงิน
สองเลย สองเลย
มึงกูดูกูซื้อแซกกูซื้อแซกเลยมันก็ตลอดตลาดแล้ว
เก่าด้วยเองเนี่ย
เดี๋ยวเรา
โคตรโกงสามดาว
เดี๋ยวเจอพี่ใช้ซองจินอูจงตื่น
โคตรเยอะ
เป็นกระจอก
จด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 ไว้
<laughs>
สุดมักปั๊มตัง เชื่อละ